ก็หลังจากที่เราเดินทางมาเมื่อวานกับวันเสาร์ครับทุกคนก็ลูกมาสอบที่ราชภัฏ ก็ตอนนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ก็หลังจากตอนเช้าไปตลาด วัดมะปิงมาครับก็ฝนตกอีกครับฝนตกก็ ต้องกลับ วันนี้ เดินทางกลับตรังครับแต่จะกลับตรังก็ต้องผ่านพัทลุงก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปแวะที่พัทลุงก่อนนะครับก่อนจะ ถึงตรังนะครับจาก สุราษฎร์ไปพัทลุงก็200กว่ากิโลครับทุกคน เดี๋ยวมาคอยชมและคอยติดตามกับ เดินทางกลับบ้านนะครับก็มาอยู่2วันแล้วนะครับทุกคน2วัน2คืน โอเค เดี๋ยวระหว่างทางมาคอยชมและคอยติดตามพร้อมๆกันนะครับ ไป ครับทุกคนก็หลังจากที่ อยู่สุราษฎร์อยู่2วันครับก็วันนี้ ยังไม่ถึงบ้านเลยครับทุกคนก็อยู่ที่ พัทลุงอีกนะครับทุกคนมาแวะที่ ตลาดสถานีรถไฟเมืองพัทลุงครับเนี่ยเขาทะลุอยู่จุดนี้ครับมีเครื่องเล่นออกกำลังกายด้วยครับเนี่ยสวนสาธารณะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปในตลาดนะครับว่ามาดูครับว่าจะมีอะไรในตลาด เมืองพัทลุงนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศด้านในดูไป เฉลิมพระเกียรติร.9ครับทุกคน นู่นตลาดก็อยู่ด้านในครับก็ตรงไปนู่นก็จะไป ลำปำ แล้วไปลำปำไปนู่นไปออกที่ ชะอวดระโนดได้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยว พาทุกคนเข้าไปในตลาดเนี่ยในเมืองอยู่จุดนี้นะครับทุกคน นี่เมืองพัทลุงก็เมืองไม่ใหญ่ครับวิถีชีวิตชาวบ้านเลยนะครับ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวเข้าไปด้านในนะครับไป นะครับตลาดริมทางรถไฟครับทุกคนตลาดริมทางรถไฟตลาดก็จะมีทุกวันครับ ตลาดก็จะมีทุกวัน ก็ แม่ค้าจะ ไม่รู้เป็นไงแม่ค้าจะน้อยสักหน่อย เพราะว่าโอ้ชนกับฮานด้วยนะครับ ชนกับฮานที่ อะไรอะที่บ้านนาครับทุกคนนี่ ครับผัดไทยครับทุกคน นี่ผัดไทย ผัดไทยสดๆเลยนะครับ โอ้ยผัดหอยทอดนะครับทุกคน นี่ ครับรองเท้าแล้วก็มีนะครับทุกคน เป็นไก่หน่อยอยู่นี่ เอา คนตกไม่ตก ให้ตัง นี่ครับทุกคน นี่ในตลาดก็จะมีของขายมากมายเลยครับนี่ครับทุกคน ก็ตอนนี้เวลาก็ทุ่มกว่าๆครับนี่ในตลาดสถานีรถไฟเมืองพัทลุงนะครับมีของขายมากมายเลยครับทุกคน ครับมีของขายมากมายเลยครับ เนี่ยลงจากรถไฟปั๊บก็มา แวะมาที่ตลาดได้เลยนะครับทุกคน เนี่ยพวกผัดไทยพวกก๋วยเตี๋ยวอะไรมีพร้อมเลยนะครับทุกคนนี่ ก๋วยเตี๋ยวมีพร้อมเลย มีขนมจีนด้วยนะครับร้านขนมจีน ไก่ทอดนะครับไก่ทอดมุสลิมนะครับทุกคน ไก่ทอดมุสลิมใหญ่ๆโตๆเลยนะครับนี่ไก่ทอดมุสลิม ก็ยังไม่กลับครับเดี๋ยวสักพักจะได้เดินทางกลับตรังนะครับมาจากสุราษฎร์3 วันโอ้โห2 วันครับทุกคน2 วัน 2 คืนนะครับทุกคน รถไฟพัทลุงครับทุกคน ก็ใครที่มาเที่ยวก็มาขึ้นรถไฟก็มาขึ้นจุดนี้ได้นะครับ มาจากสุไหงโกลก แล้วก็ปัดหาดใหญ่ สงขลาครับทุกคนนี่ครับ ที่ชานชาลา นะครับบรรยากาศที่สถานีรถไฟครับชานชาลา ครับสองฝั่งครับทุกคนนี่ครับ จุดนี้นะครับ ซื้อตั๋วจุดนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่ บรรยากาศ ตอนค่ำๆครับทุกคนนี่ โอเคนะครับก็เดี๋ยวสักพักเราจะได้ เดินทางกลับตรังนะครับทุกคน เนี่ยลงจอดรถจุดนี้ก็เนี่ยรถโดยสารก็มีพร้อมเลยนะครับทุกคน ลงจากรถไฟเสร็จแล้วก็เดินเข้าตลาด ไปหาของกินได้นะครับ ไปหาของกินเสร็จแล้วก็ขึ้นรถไฟ ต่อได้เลยนะครับทุกคน ครับผมบาเบอร์บายดีนะ นี่ครับ วันนี้พาทุกคนมาชมตลาดกันต่อครับทุกคนให้ สองฝั่งเลยครับขายสองฝั่งเลยครับทุกคน มีของขายมากมายเลยครับของขายมากมายนะครับ นี่อีกฝั่งครับทุกคน ซอยนู้นก็มีนะครับทุกคนซอยนู้นก็มี ครับก็หลังจากที่ออกจากตลาดแล้วก็เรามาทานข้าวครับทุกคนนี่ร้านมุสลิมนะครับ ร้านมุสลิมร้านกาแฟครับหน้ามัสยิดนะครับทุกคนนี่ เดี๋ยวสักพักเราก็จะได้เดินทาง กลับนะครับ
ตั้งไว้ไหนนี่
ก็คลิปยาวๆเลยนะครับทุกคนนี่โรตี
ตั้งไว้ไหน
นี่ครับมาแล้วนะครับทุกคนชาร้อนมาแล้ว
ตั้งตรงนี้ได้
ชาร้อนมาแล้ว
นี่
ชาร้อนมาแล้วนะครับทุกคน
ตั้งตรงนี้
กินเลยเอาร้านนุ่มด้วย
ไม่ได้
น้องไม่ได้เอาจิ้มกันนะน้องไม่ได้
เอา
ทำโลกเร็ว ทำโลกลาว
กินเลย กินเลย
เอากินแล้วกินเลยเหรอ ไปนะ ไม่กินเลยใส่แล้ว
นะครับทุกคนมี ข้าวแล้วก็ชาร้อนครับ เดี๋ยวสักพักก็เราทานข้าวเสร็จก็เราจะได้เดินทางไปส่งโนนาต่อที่กันตังครับทุกคน โอเคนะครับ
เอามาม่าอย่า